สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ดอกดินพาพี่น้องมาเฮ็ด มะขิกนะครับ เครื่องประดับสำหรับวัวควาย พี่น้องบ้านเฮาอาจอยากจะเฮ็ดนะครับ ดอกดินก็จะเฮ็ดมี อยู่สองอย่างครับซึ่ง ครับ อย่างแรกเป็นกระดูก นะครับกระดูก นี่เป็นกระดูกงัวนะครับ ที่ เพิ่นเอาไปต้ม แล้วนะครับ ไปขอเพิ่นนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้าน แปรรูปเนื้อสัตว์นะครับ ต้ม ดอกดินก็จะไป ขอเพิ่นมาหรือว่าเขาเห็นอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับที่ หมา นะครับนำ ไปแทะ ก็จะเก็บมานะครับ นะครับจะมีหน่อยมีใหญ่นะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับข้อขา นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ นำมาเฮ็ดมาคิกครับผม ก็จะได้เสียงที่แตกต่างกันไปเด้อพี่น้องนะครับแล้วแต่หน่อยแต่ใหญ่ นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นไม้ครับ ไม้นะครับไม้ อันนี้เป็นไม้ประดูนะครับเป็นวงกบเก่าของไม้ประดู อันนี้เป็น ลูกเคาะนะครับสำหรับเคาะ ให้เสียงเกิดเสียงดังนะครับ ไม้ก็สิดังอีก นะครับเสียงหนึ่งครับดอกดินจะเอาตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ เสียงจะ เล็กไปนะครับเสียงจะเล็ก จะเอาใส่นะครับประดับเจ้ามิโชค นะครับ ถ้าใส่เชือกแล้วก็จะอยู่อย่างสี่กับ เวลา งัวควายเฮายางนะครับตามทมต่างทาก็จะมีเสียงนะครับ นะครับ ลูกค้อนก็จะมีสอง ลูกเคาะจะมีสองนะครับ จะเห็ดสองอัน หูก็จะใส่เป็นโซ่รถมอเตอร์ไซค์เก่า นี่เสียงจะดังแตกต่างออกไปนะครับ กระดูกเขาก็หารูปทรงที่ คิดว่าสิเฮ็ดมาคิดได้นะครับความหนากันแล้วแต่นะครับกระดูก ของ สัตว์เลี้ยงที่เขาไปแปรรูปนะครับเขาลงเชือด ลูกค้อนนี่ก็เลือกเอาตรงที่หนาๆนะครับลูกเคาะ เสียงจะดังแตกต่างกันนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นอกจากกระดิ่งนะครับที่มีขายตามท้องตลาดนะครับลักษณะนี้ จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะดังอีกเสียงหนึ่งนะครับเอาหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตั้งแต่ สามสิบห้าบาทถึง ร้อยกว่าบาทก็ขึ้นอยู่กับกระดิ่งนั่นนะครับว่าจะเป็นทองเหลืองทองสำริด นะครับ หรือเป็นกระดิ่งเหล็กนะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เสียงก็จะแหลมกังวาน ครับ เราก็สามารถนะครับนำไปใส่ควายเขาแต่ละตัวให้เกิดเสียงเพื่อจะได้จำนะครับเวลาควายเขาป่าเขาโคก นะครับในการ หลุดเชือกเชือกขาดเข้าขาดนะครับเขาก็ จะรู้ตำแหน่งว่าควายเขาอยู่ตรงใดนะครับเวลาควายเขาป่างัวเขาป่านะครับ แต่ละ แต่ละอันจะมีเสียงแตกต่างกันนะพี่น้องนะครับอันนี้ก็กวงๆอย่างนี้แหละครับ เฮ็ดยังไงจังมันเกิดเสียงนะครับในการหาเสียงก็คือพาตรงนี้แหละครับ ตรงพา นะครับเฮาพา เฮาก็มาเคาะหาเสียงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถ้าเสียงยังดังบ่ถึกใจเฮาก็พาลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังให้สุดนะครับเพราะว่าจะเกิดการแตกหักเพราะว่างัวควายเขาจะนะครับ อ่างัวนี่จะบ่ค่อยชนปานใดนะครับควายนี่เขาจะมักชนต้นไม้ นะครับขี้ตมจะเฮ็ดให้แตกง่ายนะครับสำหรับสำหรับกระดูก ครับเฮาก็พาหาเสียงได้เสียงที่เฮาต้องการแล้วเฮาก็มาเฮ็ดลูกค้อนลักษณะนี้นะครับ พี่น้องก็เลือก ที่หนาๆจังหน่อยนึงนะครับเพื่อบ่ให้ตรงนี้แตกนะครับส่วนมากตรงนี้จะแตกนะครับตรงที่เฮาใส่สลักให้ลูกค้อนแกว่งไปแกว่งมาโยกไปโยกมา แล้วมาเคาะนะครับ ลูกเค้กนี่ให้เกิดเสียง พี่น้องพ่อกระดูกนะครับที่รูปทรงไปแต่เฮ็ดมาคิกก็เก็บมา ต้มนะครับต้มซะก่อนเด้อพี่น้อง ต้มแล้วก็ไปตากแดดนะครับต้มจักสองครั้งนะครับไปตากแดดเพื่อให้ไขมัน อยู่ในกระดูกนี่ออกหมดนะครับ เฮาก็มาตบมาแต่งนะครับใส่เหล็กบุ้งใส่ตะไบหรือว่ากระดาษทรายเฮามาแต่งด้านในนะครับขัดจักหน่อย ด้านนอกเฮาก็ขัดนะครับใส่กระดาษทรายหยาบๆขัดก็ได้นะครับ เมื่อเฮานำไปแขวนคอนะครับโคกระบือแล้ว เดี๋ยวมันจะเหลี่ยมเองนะครับเพราะว่าเกิดการเสียดสีนะครับกับข้อควาย กับข้างเวลาเขากินหญ้าจะก็จะเกิดเสียงก้องแรงก้องแรงก้องแรงนะครับดัง บางคนก็อาจจะไม่ชอบแต่ผมนี่ชอบนะครับ ชอบที่จะเอามาตกแต่งนะครับให้ควายเฮา ครับนี่ผมจะใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่าอันเก่าแตก ผมก็เลยเฮ็ดอันใหม่นะครับจะไปทดแทนอันเก่ากับให้เจ้ามิโชค นะครับ นะครับเสียง เสียงจากกังวานขึ้นนะครับพี่น้อง มีสองลูกซ้ายขวานะครับพี่น้องลูกเคาะ ลูกเคาะก็แล้วแต่ผู้จะเอื้อนว่าลูกเคาะลูกค้อนนะครับ เราก็มาเจาะนะครับเนี่ยครับตัดเป็นรูปทรงลักษณะนี้พี่น้องนะครับก็เจาะรูตรงนี้ อุปกรณ์ที่จะ ใส่เชือกนะครับมีอันใดแน่ ดอกดินเอาโซ่นะครับใส่โซ่ถ้าใส่ไม้ แล้วเขามักจะหักตรงนี้นะครับก็จะหักตรง งอ นะครับเก้าสิบองศาหรือแล้วแต่ผู้ใดสิงอหลายงอหน่อยนะครับ แต่ดอกดินเฮ็ดรุ่นนี้จะบ่งอแต่ว่าจะให้ตัวนี้ให้โตได้ เพื่อเวลาควายกินหญ้างัวกินหญ้า ก็จะได้โยกได้นะครับ สามารถให้โตอิสระในการให้เสียงนะครับ อ่านี่นะครับ นี่เขาเอื้นลูกเคาะ อาจจะเอื้นแตกต่างกันไปเด้อพี่น้องนะครับแล้วแต่ ผู้ที่จะเอื้นนะครับเอื้นจังใดก็ได้ ถ้าน้อยก็นี่จะเอื้นคิกขันนะครับอันนี้เพิ่นเอื้นคิกหัวลวง เป็นหยังเพิ่นจังเอื้นคิกหัวลวงเพราะว่ามัน สอดนะครับเป็นหู้จวองสิเพิ่นเลยเอื้นคิกหัวลวง <laughs> แต่คิกหัวบ่ลวงเด้หัวบ่ลวงก็คือบ่มีรูนะครับ รูบ่ทะลุ อ่านะครับเนี่ยรูบ่ทะลุจังซี่ นะครับแต่แต่อยากให้เกิดเสียงก็เฮากับเจาะรูนะครับด้านด้านท้าย เฮาก็จะเพิ่มเสียงไปอีก นะครับพี่น้องก็จะได้นะครับสิเอาไม้แต้ ไม้พยุงไม้ชิงชันไม้เนื้อแกนนะครับทุกชนิดที่ เฮาหาได้ตามท้องถิ่นนะครับมาเฮ็ดมาคิกได้นะครับ เฮาไปเลี้ยงควายอยู่ทงอยู่ทาเฮาก็เอามีดถากนะครับเป็นคิกขันคิกใหญ่คิกน้อยก็แล้วแต่พี่น้อง นะครับถนัดดอกดินนะครับเอา อ่าที่เห็นในหัวในสวนหรือว่า รอบๆหมู่บ้านนะครับเวลาออกไปทงเอาควายไปลามก็จะเก็บมานะครับกระดูกหมาเขาจะแทะ อ่า ช่วงที่มีหลายก็คืองานบุญนะครับบุญแจกเขาบุญบวชยังเพิ่นขางัวขาหยังยังสี่เพิ่นเอาไปต้ม นะครับกระดูกเพิ่นทิ้งนะครับให้หมาหมาก็จะฆ่าไปแทะนะครับปล่อยถิ่มจำทงจำทา อ่ะเฮาก็เอา นะครับมาตัดเลือกเอาเฉพาะตรงที่ จะมานำ เฮ็ดบักขิกได้นะครับยาวกับประมาณสิบเส้นพี่น้อง เก้าเส้นแปดเส้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมของกระดูกนั่น เพื่อให้เกิดเสียงเฮากับผ้าพานี่แหละครับพาดัดคางนะครับพา เฮากับพามาจากครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เคาะฟังเสียงนะครับเพื่อจะให้ ได้เสียงที่เฮาต้องการ พี่น้องก็บ่ได้เสียงที่ต้องการก็ค่อยๆพาขึ้นมานะครับทั้งสองด้าน ก็จะได้เสียงที่เฮาชอบนะครับจังดอกดินชอบเสียงแบบนี้นะครับลักษณะนี้ก็จะเอาแค่นี้นะครับก็จะพามาถึงนี้ นะครับพาพามาถึงตรงนี้ ก็จะได้เสียงที่ต้องการ ผมก็จะมาประกอบนะครับใส่สาย ก็นำสายเก่านะครับที่มีอยู่แล้วเพราะว่าลูกแตกนะครับเป็นกระดูกนี่จะแตกง่ายเพราะว่าเวลาเอาฟางใส่ห้างเอาหญ้าใส่ห้างเขาจะกินนะครับ ลูดไปลูดมา ถูไปถูมานะครับ ก็จะแตก ก็จะแตกจะบินเพราะว่าเป็นกระดูกนะครับจะ เสียงเนี่ยจะเพราะ นะครับเสียง ก็ขึ้นอยู่กับเฮาแต่ง เอามาเฮาก็ลอยเชือกนะครับจะไว้ซ้ายไว้ขวาก็แล้วแต่เฮานะครับสุดแท้แต่ว่าที่ท่านชอบ นะครับก็ลอยเข้าไป นะครับตรงนี้ผมจะขอดไว้เป็นปมเพื่อบ่ให้ลูกค้อนนี่นะครับลูกเคาะนี่ อ่าลูดออกมาไก่ ก็จะดักไว้นะครับจะขอดเป็นปมดักไว้ ใส่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วพี่น้องนะครับก็จะเกิดเสียงนะครับที่เราต้องการ นี่ครับ ก็อันซี่แล้วครับ ถ้าใส่สองลูกก็จะดัง ดัง ดังแห้งกว่านี้นะครับ เราก็จะได้เสียง เวลาควายเขาขยับก็จะมีเสียงนะครับเพราะว่าลูกค้อนลูกเคาะนี่นะครับมาเคาะ เหตุให้เกิดเสียง อ่าอย่างสี่ลักษณะนี้นะครับ แต่ว่ามันแคบนะครับเราก็ใส่วิธีนะครับตอกตรงนี้ย่ำตรงนี้ให้แน่นนะครับให้ อ่า ให้เฉียงเฉียงมาจักนิดนึงนะครับหรือว่าในลักษณะ เก้าสิบองศานะครับให้เอียงขนาดนี้ เวลาเขาลูดมาใกล้ๆนะครับ ลูกค้อนก็จะได้ห่างนะครับเนี่ยห่างประมาณนี้ เวลา นะครับงัวควายยางก็จะโยกเคาะ แต่นี่ดอกดินนะครับ บ่ได้ย่ำให้แน่นปล่อยให้อิสระ ครับ อ่าก็จะเกิดเสียงดังจริงๆแล้วครับเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับยังบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวดอกดินจะประกอบแล้วก็ตอกย้ำ ให้ พี่น้องได้เห็นกัน สลักก็ใส่ตะปูนะครับตะปูสามอ้วน นะครับดอกสว่านกับประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับ อ่า ถ้าเป็นไม้แขวนเสือก็จะดอกเล็กกว่านี้ แต่ว่าถ้าเป็นตะปูสามนะครับก็ต้องดอกขนาดนี้นะครับให้เล็ก ตะปูสามให้เล็กกว่าดอกสว่านนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ให้ลูกค้อนนี่ ลูกเคาะนี่นะครับมีรูให้โตได้ นะครับให้โตได้ เวลาควายยาง นะครับก็จะดัง ก็แกลกก็แกลกก็แกลกนะครับอืมถ้าเป็น ไม้ก็จะได้อีกเสียงหนึ่งนะครับ แล้วก็นำมาใส่แล้วครับเนี่ยใส่เข้าไป เอาสลักที่เขาเตรียมไว้แล้วนะครับสอดเข้าไปในรูนี้ นะครับ สามารถที่จะย่ำนะครับหรือว่าบานหัวตะปูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อบ่ให้หลุดนะครับเนี่ย นะครับก็จะให้ตัวอิสระนะครับในลักษณะนี้พี่น้อง อ่านี่ครับ ก็กระดูกนะครับตัวตัวไปเราพี่น้องเอ้ยพ่อมึงไดก็เก็บ เดี๋ยวดอกดินจะย่ำให้พี่น้องนะครับได้เห็นกัน เดี๋ยวมาตอกย้ำนะครับเพื่อบ่ให้สลักนี่หลุด นะครับเวลา โดนๆไปนะครับจะเกิดการเสียดสีเฮ็ดให้สลักนี่หลุดได้นะครับ อ่านี่ครับ สำเร็จแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เขามาประกอบเลยครับใส่สองอันด้านนี้เขาบานแล้วครับบานแล้วก็จะ อ่าอยู่ลักษณะนี้แหละพี่น้องว่าสามารถจะหลุดได้นะครับนอกจาก ลูกเคาะนี่ลูกค้อนนี่แตก เขาก็เฮ็ดใส่ไม้เขาก็มาเจียตรงนี้ออกแล้วก็ตอก นะครับเฮ็ดตัวนี้ไม้ใส่เข้าไปเรื่อย ครับเขาก็มา ใส่ให้เป็นคู่ ครับให้ใส่เขาเป็นคู่หนึ่ง พอโดนๆไปก็จะมีความสึกหรอเองนะครับเพราะว่า ควายงัวควายเขาก็บ่อยู่นิ่งแล้วเนาะพี่น้อง นะครับเขาหากินหญ้า ทั่วๆไปเขาก็ นะครับ อ่านะครับก็จะได้สองอันนะครับ ก็จะได้เสียง เสียงที่เขาต้องการเนาะพี่น้องนะครับเวลาเขาผูกข้อควายก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับจะโยงสีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้แล้วครับอันหนึ่ง ครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่าน ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจดอกดิน ชาแนล นะครับในการ เฮ็ดเครื่องประดับวัวควายที่เราเลี้ยงไว้ นะครับบ่ว่าจะเป็นหมักหวิน นะครับกระดิ่ง หรือว่าขิกนะครับขิกก็ สามารถที่นำไม้ไผ่มาเฮ็ดได้นะครับ มีหลายหลาก ในการ ที่พี่น้องเฮา นะครับเห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับตามตลาดนัดงัวควาย นะครับราคาก็อาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ ความสวยความงามแล้วก็เสียงนะครับ เสียงก็อาจจะ ดังแตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้อง นะครับขอบคุณครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิมีอย่างมานำเสนอพี่น้องครับ ก็ให้พี่น้องโชคดีสุขผู้สุขคนเด้อครับชอบก็กดไลค์ให้ดอกดินด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ